มาครับผมวันนี้จะมาแข่งกินกับนักกล้ามปลอมครับ
มาครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ครัวกลิ่นกระทะลาดพร้าวหกสิบสี่นะครับผมอันนี้คือสามารถจอดรถได้หน้าร้านเลยนะครับผมและวันนี้เราจะมาแข่งกินกับนักกล้ามปลอมนะครับจุดเด่นของร้านนี้ก็คือว่าทุกจานนะครับผมจะหอมกลิ่นวอกหรือว่ากลิ่นกระทะนะครับผมคือเขาผัดกันสดๆเลยนะครับผมจานต่อจานแล้วที่สำคัญนะครับผมเชฟร้านนี้คือดีกรีไม่ธรรมดานะครับผมเคยเข้าแข่งรายการสตาร์เชฟด้วยนะครับผมแล้วก็อาหารมีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับผมมีทั้งไทยแล้วก็จีนนะครับรับประกันว่าทุกจานคือหอมกลิ่นกระทะหมดเลยนะครับผมตามชื่อร้านครัวกลิ่นกระทะแล้ววันนี้เราสั่งมาทั้งหมด สิบแปด จานครับผมหรือว่า เก้า เมนูเพื่อที่จะมาแข่งกินกับนักกล้ามปลอมนะครับผมคือในคลิปผมดูเขากินเก่งอยากจะรู้ว่ากินจริงหรือกินปลอมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจัดมานะครับผมแข่งกับพี่องุ่นสักหน่อยต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นสาขาเดียวนะครับผมที่สามารถนั่งกินที่ร้านได้นะครับผมเขาก็จะมีอีกสาขาหนึ่งนะสาขาหนึ่งอยู่แถวๆอนุสาวรีย์ก็คือเป็น Delivery เท่านั้นนะครับแล้วถ้าใครอยู่แถวลาดพร้าวหกสิบสี่ ก็แวะมากินที่ร้านได้นะครับผมแล้วก็รับประกันนะครับผมรสชาติถึงใจเรื่องไตค่อยว่ากันครับเวลาเปิดปิดนะครับผมร้านจะเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็หยุดแค่วันจันทร์วันเดียวนอกนั้นเปิดหมดเลยครับกินมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้นะครับผมว่านักกล้ามคนไหนที่กินเก่งกว่ากันนะคุณองุ่นคุณจะมากินเก่งเท่าผมไม่ได้หยอกนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีเทปใหญ่ที่ลงในช่องก่อนหน้านี้นะแล้วก็พี่องุ่นเขาซัดไปเยอะเลยนะครับผมซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเทปนี้ก็เลยแบบว่าหมดแรงครับคือกลยุทธ์ของเราคือหลอกให้พี่องุ่นกินในเทปใหญ่เยอะๆแล้วก็แพ้เราในเทปนี้นะครับผม